สวัสดีทุกคน
วันนี้เราก็มาอยู่กับ iPad mini รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมชิป A สิบเจ็ด Pro
รุ่นเล็กแต่แรงสุด
ส่วนตัวดีไซน์นะครับ ยังมากับขนาดกระทัดรัดจอกว้าง
ๆหน้า
แปดจุดสาม นิ้ว Liquid Retina สีสดคมชัด รองรับ True Tone
และรองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ลื่นไหลมากเวลาเล่นเกมหรือทำงานก็สบายตา
และจะมาพูดถึงเรื่องชิปประมวลผล
รอบนี้จัดเต็มกับชิป A สิบเจ็ด Pro
เป็นชิปตัวเดียวกับ iPhone สิบห้า Pro
เล่นเกมกราฟิกหนักๆ
หรือว่าจะทำงานตัดต่อวิดีโอก็ลื่นไหลไม่แพ้กัน
ส่วนการใช้งานและอุปกรณ์เสริม รองรับ Apple Pencil รุ่นใหม่
ที่ตอบสนองไวมาก
เหมาะสำหรับคนที่ชอบจดเขียนวาดหรือใช้กับ Magic Keyboard ทำให้ iPad mini ตัวเล็กเป็นเครื่องทำงานที่พกพาได้สบาย
กลาย
มาต่อด้วยตัวกล้อง กล้องหลัง สิบสอง ล้านพิกเซล ถ่ายชัดใช้สแกนเอกสารสะดวกส่วนกล้องหน้า
ส่วน
Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลรองรับ
ลอง
Center Stage จะประชุมหรือวิดีโอคอลกับเพื่อนไม่หลุดเฟรมรีถึงเครื่องจะเล็กแต่ยังใช้งานได้ยาวสิบ
ก็ ถึง
ชั่วโมงต่อการชาร์จ รองรับ ยู เอส บี Type C มาตรฐานใหม่ถ่ายข้อมูลไวกว่าเดิม
โอน และชาร์จเร็ว
ซอฟต์แวร์ก็มากับ iOS สิบแปด ที่เสริมพลัง เอ ไอ เข้ามาเช่น การสรุปโน้ตอัตโนมัติ จัดการเอกสารหรือแปลงลายมือเป็นตัวพิมพ์ สรุปแบบได้ง่ายๆเลยก็คือ iPad mini สิบเจ็ด
คือ
เอ Pro คือตัวเลือกที่เหมาะสำหรับคนที่อยากได้